สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับเข้ามาพบกับช่อง Movie Wanderer นะครับ โดยผม เจ ซี เหมือนเดิม วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันน่ารักสุดๆนะครับ มาจาก Disney Plus นะครับ สามารถรับชมกันได้สำหรับเรื่องนี้เลย Turning Red Turning Red นะครับ เล่าเรื่องของเด็กสาวคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าเหมยลินนะครับ เราเรียกแบบไทยๆนะ ไทยๆจีนๆนะครับ เมลินก็ได้นะ ก็น้องเนี่ยอายุ สิบสาม ปี แล้วก็เหมือนกับ กำลังจะโตเป็น สาวแล้วประมาณนั้นนะ แล้วก็อยู่ดีคืนดีครับ เธอก็กลายร่างครับ กลายเป็นอ่า Giant Red Panda นะครับ เป็นแพนด้าแดงตัวเบิ่มเลยนะครับ ซึ่งเรื่องมันเกิดยังไง แล้วมันอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องราวของเมลินเนี่ยจริงๆ คือน้องเป็นแบบว่าเด็กเรียนดีครับ เป็นอยู่ที่โตรอนโตใช่ไหม คือน้องจะเป็นแบบว่าเชื้อสายแบบจีน Canadian นะครับ คือ ที่แคนาดาเนี่ยจะมีคนจีนอพยพอยู่เยอะมากนะครับ ก็แบบว่าย่านวัดจีน ย่านไชน่าทาวน์อะไรเงี้ยก็จะปกติเลยครับ จะเจอแบบคนคนเชื้อสายเอเชียเนี่ยเยอะมาก น้องก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ อยู่กับพ่อแม่นะ แล้วก็ อยู่ดีคืนดีครับ น้องเนี่ยกลายร่างเป็นแพนด้า สีแดง เพราะว่าที่ครอบครัวเนี่ยเขามีเหมือนไม่ใช่คำสาปแหละ เหมือนเป็นแบบว่า เป็นสิ่งที่บรรพบุรุษเขาขอมานะครับ บรรพบุรุษของครอบครัวเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยตอนผู้ชายไปสู้รบใช่ไหม แล้วผู้หญิงต้องอยู่บ้านนะครับ ก็เลยมีบรรพบุรุษเนี่ยเขาไปขอพรครับว่าให้ตัวเองเนี่ยแปลงร่างได้นะครับ เป็น Red Panda เพื่อแบบว่าตัวใหญ่แล้วก็เหมือนแบบเหมือนเป็นหมีอะหมีที่โหด แต่จริงๆคือตัวมันน่ารักมากนะครับ เพื่อจะสู้กับคนได้ไงเวลาคนมารุกรานอะไรที่บ้านใช่ไหม ก็เป็นแบบอดีตกาลมาแล้วครับ แล้วครอบครัวเนี่ยผู้หญิงทุกคนครับทุกรุ่นทุก generation เนี่ยก็จะ ถึงวัยวัยหนึ่งครับ ก็จะแปลงร่างเป็น Red Panda นะครับ แต่ว่ามันก็มีวิธีสะกดวิญญาณได้อยู่ ซึ่งจริงๆเนี่ยน้องเหมยลินเนี่ยเปิดเรื่องมา น้องก็เป็นนักเรียนปกติครับ มีเพื่อนนะ มีแก๊งเพื่อนสามคนนะครับ มีเรียม แอบบี้ แล้วก็ปริยานะครับ <laughs> ผมชอบปริยาที่สุดเลย <laughs> บางคนก็ชอบแอบบี้นะ เพราะแอบบี้เป็นแบบว่า ก็น่ารักอะแบบแอบบี้มันเป็นแบบเด็กเกาหลีใช่ไหมมิเรียมก็เป็นแบบเด็กฝรั่งปกติ ส่วนปริยาก็จะแบบเด็กเด็กอินเดียนะครับ คือแบบปริยามันแบบ มันแบบว่าหน้าหน้าแบบนิ่งๆนะ แล้วก็แบบเวลาจังหวะโยกหัว จังหวะแบบพูดอะไรเงี้ยแม่ง fierce มาก ผมโคตรชอบเลยนะครับ ก็แก๊งเพื่อนสามคนเนี่ยก็ คือจริงๆมันจะเป็นสี่คนใช่ไหมคือรวมเหมยลินด้วยนะครับ คือสี่คนเนี้ยก็จะทำตัวแบบ แปลกๆหน่อยนะครับ แต่ว่าเขาก็รักกันดีนะในกลุ่ม แต่ว่าเหมยลินเนี่ยโตมาด้วยความที่ กดดันครับ คือด้วยความเป็นเป็น ครอบครัวเอเชียครับ เราสามารถ relate ได้กับตัวเราเลยนะ คือเด็กไทย เด็กจีน เด็กสิงคโปร์ เด็กอะไรเงี้ย เด็กเอเชียทั้งหลายเนี่ย เครียดนะ เครียดกับการเรียนนะครับ ต้อง A ต้อง perfect ต้อง หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม เลิกเรียนเสร็จต้องไปเข้าคอร์สเทควันโด เลิกเรียนเสร็จต้องไปเข้าคอร์สไวโอลินใช่ไหม แล้วก็ต้องเข้าชมรมอะไรที่แบบว่าส่งเสริมกับการเรียนอีกเพื่อจะเข้ามหาลัยเพื่อได้งานดีๆ คือแบบแม่ง pattern เดียวกันแบบทุกประเทศอะ ไทย จีน ญี่ปุ่น เกาหลี สิงคโปร์ คือถ้าพูดแล้วก็พูดได้หมดแหละ คือเอเชียทั้งหมดแหละครับ คือ เด็กมันก็เลยโตมาแบบนี้นะครับ คือน้องเหมยลินคือเด็กที่อยู่ในระระบบนั้นเลยนะครับ น้องก็ค่อนข้างกดดันนะ คือตอนแรกก็พยายามทำได้ดีแหละ แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งที่เหมือนระเบิดครับ ทุกอย่างมันระเบิดออกมา คือน้องอ่ะ กับกลุ่มเพื่อนนะครับ ไปชอบศิลปินวงหนึ่งนะครับ ชื่อโฟร์ทาวนะ ซึ่งเขาจะเรียกตัวเองว่าเป็นโฟร์ทาวนี่นะครับ เป็นแบบว่าเหมือนอารมณ์แบบชอบเคป๊อปอะไรประมาณนี้แหละ แต่ว่าไอ้โฟร์ทาวแม่งดันมีสมาชิกห้าคน <laughs> คือแบบว่าอะไรกันเนี่ยจตุราชา จตุราชาจะมีห้าคนไม่ใช่ละนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามุกได้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นมุกที่แบบคุ้นมากเลยนะ ซึ่งสี่คนเนี้ยก็อยากจะไปดูคอนเสิร์ตครับ แต่ว่าตั๋วมันก็แพงใช่ไหม แล้ว พ่อ พ่อแม่ก็ไม่ให้ไปนะครับ คือน้องเหมยลินเนี่ย แล้วกลายเป็นว่าน้องก็ถึงจุดจุดหนึ่งน้องก็ระเบิดใช่ไหมครับ กลายเป็นแพนด้า พอเป็นแพนด้าเสร็จเช้าวันนั้นก็ เอ่อ มันมีเรื่องราวต่างๆ ตามมามากมาย เดี๋ยวจะ spoil เกินไปนะครับ แต่ง่ายๆว่าน้องต้องพยายามจะผนึกแพนด้านี้ไปครับ แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่า เฮ้ย เป็นแพนด้าก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าแพนด้ามันก็ทำให้เขา แบบว่า ค้นพบอะไรใหม่ๆนะ ทำให้ตัวเองเป็นตัวเองมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องอยู่ภายใต้ความกดดันแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการผจญภัยของน้องว่า โอเค พอน้องรู้ว่าตัวเองเป็นแพนด้าได้แล้วน้องจะทำอะไรต่อใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีเรื่องราวความดราม่าครอบครัวอีกเรื่องของแม่เนาะ เรื่องของ grandma นะครับ คือ grandma น่าจะเป็นยายนะ เพราะว่าเป็นแม่ของแม่นะครับ ภาษาไทยน่าจะเป็นยาย ก็คือแม่กับยายเนี่ย ก็เหมือนกับ ก็กดดันกันมาเป็นรุ่นสู่รุ่นแหละนะครับ ก็เป็นดราม่าเรื่องนี้ไป ตอนนี้มันไม่ถือว่าเป็น spoil แล้วกันเนาะ เรื่องนี้ได้คะแนนไปทั้งหมด เจ็ดจุดหนึ่ง คะแนนนะครับ จาก ไอ เอ็ม ดี บี เนาะ แล้วก็เป็นคะแนนที่ค่อนข้างดีนะครับ ผมว่า เพราะว่ามันเพิ่ง เพิ่งจะ on เองนะ เพิ่งจะ on ดูได้ทาง Disney Plus นะครับ คะแนนก็มาดีแล้ว ฝั่งของ ผู้กำกับเนี่ยครับ ผู้กำกับคนเขียนบทอะไรพวกเนี้ยก็เป็นคุณโดมี่นะครับ โดมี่ชีนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็จะมีผลงานนะที่เขาทำไว้ก่อน Turning Red เนี่ยมี Inside Out นะครับ แล้วก็มี Bao นะครับ Bao ที่เป็นแบบว่าไอ้ ตัวซาลาเปาเนี่ย แล้วก็พวก Incredibles อะไรพวกนี้ครับ คือเขาจะ เก่งพวกแบบงานแอนิเมชันเนาะ แล้วผมอ่ะก็ดูนะครับ มันจะมีสารคดีต่อนะครับ ที่อยู่ใน ช่องของ Disney Plus เนี่ย เวลาดู Turning Red จบมันก็จะแนะนำต่อครับ เขาจะใช้ชื่อไอตัวของคลิปเนี่ยครับว่า Embrace the Panda นะครับ Making Turning Red นะครับ ก็เป็นเหมือนขั้นตอนตอนกว่าจะมาเป็น Turning Red เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เขาก็แนะนำแหละว่าโอเค คุณคุณโดมี่เป็นใครมาจากไหน แล้วก็พวกโปรดิวเซอร์ทั้งหลายนะครับ แล้วก็ไอเดียทำไมถึงเลือกเป็น Red Panda นะ ตอนแรกเขาก็บอกว่าก็แค่อยากเลือก Red Panda คือมันน่ารักอ่ะ มันน่ารักแค่นั้นนะครับ แล้วเขาก็แบบไปสวนสัตว์กันไปเก็บข้อมูลนะ แล้วเขาคิดว่าแบบ เออ Red Panda มันน่ารักอ่ะ มันน่ารักแค่นี้จริงๆ มันเหมือนแรคคูน มันเหมือนแมว แล้วก็มันก็เหมือนหมี แล้วก็เหมือนลิงด้วย คือแบบเหมือนสัตว์ สามสี่ ตัวเนี้ยรวมกันนะครับ ออกมาเป็น Red Panda แล้วก็ Red Panda มันก็ให้ความหมายอีกอันนึงที่เหมือนกับแบบเป็นผู้หญิงที่กำลังจะเปลี่ยนผ่าน เปลี่ยนผ่านวัยนะครับ คือเหมือนนางเอกอะน้องน้องเมลินเนี่ย คือน้องก็ สิบสาม ใช่ไหมกำลังจะโตเป็นวัยรุ่น แต่ยังไม่ได้เป็นสาว แต่แบบตัวเองก็ไม่เด็กแล้ว แต่ตัวเองก็ยังไม่ได้เป็นสาวขนาดนั้นนะครับ ก็จะเริ่มแบบว่าเริ่ม puberty นะ เริ่มแบบว่าเป็นจะเป็นสาวมากขึ้น มี ประจำเดือนหรือว่าจะแบบว่ามีเขาเรียกว่าไงอะเหมือนถ้าเทียบกับหมีแพนด้าแดงเนี่ย ก็คือมีขนปุยนะครับ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นอะไรเงี้ย คือแบบว่า stink มากขึ้นใช่ไหมอันนี้คือ อันนี้คือมันเป็นธรรมชาติของคนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมาเปรียบเทียบว่า Red Panda คือผู้หญิงที่โตขึ้น จริงๆมันก็ทุกเพศแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแหละ คือเหมือนพอเปลี่ยนผ่านจากยุคเด็กไปเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ย มันก็จะมีการแบบว่าโตขึ้นแล้วก็ฮอร์โมนร่างกายเปลี่ยนอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นไอเดียที่แบบว่าเออ น่าสนใจนะ ที่แบบว่าเออเลือกมาเลือกเลือกของตัวละครเลือกของสัตว์ที่เป็นตัวหลักใช่ไหมครับ แล้วก็ การการเขียนบทการอะไรทุกอย่างเนี่ยมันมีแบบที่มาที่ไปหมดเลยครับ แบบว่า มันจะมีฉากเต้นในในตัวของในหนังเนี่ย ก็จะแบบว่า background เป็นแคนาดาใช่ไหมที่แบบว่าเขาทำคลิปกันอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นแดงขาวไง คือด้วยความที่เอ่อ national flag ของแคนาดาเขาก็เป็นแดงขาวใช่ไหมครับ แล้วตัวของ Red Panda ก็มีสีแดงสีขาวเหมือนกันอีกนะครับ ก็เลยแบบว่าเอามาประกอบในฉากด้วย แล้วก็มีเรื่องของ background ต่างๆนะครับ คือด้วยความที่ผู้กำกับเนี่ย ตอนปีนั้นนะครับ ปี สองพันสอง ใช่ไหมครับเขาอายุ สิบสาม นะครับ ก็ลองคำนวณดูแล้วกัน เพราะว่าเขาบอกว่าเขาทำอ่ะให้อายุตรงกับตัวเองตอนเด็กพอดีนะครับ ผมมาสงสัยว่า เอ๊ะ แอนิเมชันเรื่องนี้มันออกมานานหรือยังวะทำไมมันไม่ set pace มันไม่ มันไม่ใช้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง แต่มันเป็น set piece ตอนปี สองพันสอง ทำไมต้องย้อนกลับไป ยี่สิบ ปีนะ ก็คือเขาบอกว่าเขาเลือกตอนนั้นเพราะว่ามันเป็นอายุที่เข้ากับเขาอะตอนกำลังอายุเท่านั้นพอดีนะครับ ก็เออเจ๋งดีนะ มีแบบว่ามีที่มาที่ไปของอะไรอย่าง คือตอบได้ทุกอย่างนะครับ คือทำไมฉากนี้ต้องเป็นอย่างนี้ ฉากนี้ความหมายซ่อนอยู่คืออะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าคุณดูเรื่องนี้แล้วคุณชอบนะ ก็อย่าลืมไปดูต่อนะครับ Embrace the Panda นะ คือมันจะยาวประมาณแค่แบบ สี่สิบ นาทีนะครับ เป็นแบบว่า เป็นเหมือนสารคดีสั้นนะ เป็นเป็นการแบบว่าการทำหนังเรื่องนี้ทำออกมายังไงนะครับ คลิปนี้ผมไม่ spoil แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรแบบว่า ต้อง spoil ขนาดนั้น แค่รู้สึกว่า บางทีนานๆทีมาดูแบบแอนิเมชันอย่างนี้ก็แบบว่าเออ ก็สนุกดีนะ บางทีเราดูแบบหนัง dark dark นะ ไปดูแบทแมนมาเนี่ย dark ชิบหายเลยนะครับ เปลี่ยนมาดู Turning Red ดูแบบอะไรแบบน่ารักน่ารักนะ คือแบบตัวละครนั่นก็น่ารักทุกตัวเลยนะ คือคือน้องเหมยน่ารักอยู่แล้วนะ แล้วผมหลายๆคนก็ชอบแอบบี้ใช่ไหมครับ ผมเห็นคนทำแบบทำมีมทำอะไรมาเต็มเลย แต่ผมอ่ะเป็นแฟนของปริยานะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการรีวิวนะสำหรับ ภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับ Turning Red สามารถรับชมได้ทาง Disney Plus นะครับ ใครดูจบแล้วลอง Comment มาคุยกันหน่อยนะครับ แล้วคุณคิดว่าเรื่องนี้คุณอยากให้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ส่วนผมเองเนี่ย ผมว่าผมน่าจะให้สัก เจ็ดจุดห้า นะครับ ซีนดราม่ามันไม่ได้บีบผมขนาดนั้นนะครับ มีความน่ารักของตัวละครทุกอย่าง ผมชอบ ตอนจังหวะแบบ น้องแปลงร่างเป็นแพนด้าแดงใช่ไหมแล้วก็กระโดดแล้วก็แปลงร่างต่อแล้วก็แปลงร่างต่อ เหมือนแบบเป็นยอดมนุษย์เหมือนเราดูหนังมาเวลอะไรอย่างนั้นนะครับ เป็นแบบว่าเหมือนใช้พลังได้ประมาณนั้นผมก็เลยว่าเออชอบมากนะครับ ตรงช็อตนี้ แล้วก็มีความเป็นเฟมินิสต์ <laughs> มีความเป็นแบบว่าพลังหญิงพอสมควรนะเรื่องนี้เพราะตัวละครหลักทุกตัวนะครับ เป็นเป็นผู้หญิงหมดเลย ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืม Comment เข้ามาคุยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ติดตามช่องไว้ด้วย แล้วเราเจอกันต่อไปในการรีวิวภาพยนตร์หรือซีรีส์ในเรื่องหน้านะครับ